หานี่ให้ผิดว่าซั่น
อ่า
มันเป็นอันหกเก้าหกว่าซั่นเออบ่เป็นหยังดอกพ่อว่าซั่นว่ามันมีเก้าหกอยู่ว่าซั่นของเฮาก็ได้ก็
เออ นั่นนี่นี่
อ่า
เออ
นี่นี่นี่
อืม
เออ มันก็แม่นอยู่ก็ยังว่าลงอยู่หกเก้าห้าหก
เออ นี่มัน
เออ จะว่าหกเก้าห้ากับอันหกเจ็ดห้าต้องผิดตัวนี้
เออ นี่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 
อ
เออตัวหกเจ็ดห้านี่ว่าซั่น
ื ม
บ่นี่นี่ตัวนี้ร่องผิดมันเฮ็ดหนักผิดนี่
อ่ะ
อ๋อ
อืม
เออมันก็เลยได้ออกตัวกลับ
แม่น
อ๋อ
อืม อืม
เฮ็ดไปมันหกเออมันนั่นคู่ขี้ขี้แม่นว่านี่
อ่ะ
เออ
ผมว่ามันอันนั้นเฮ็ดผิดมันเป็นคู่ขี้คู่
อ่ะ
อืม
อืม
อื ม
ผมให้เลขตัวนี้ผิดนี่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 
เออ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 อืม
ให้ตัวใต้มันนี่ผิด
เออ เออ
โอ้
ผมว่านะ
อืมลืมเลยบ่คือพอได้ว่าสิชวนกันมามื้อโค้งสุดท้ายว่าซั่นเฮ็ดจังไดคือลืมอีกแล้วโอ้เนาะอืมว่าสิมาเอาโค้งสุด
ถ้าว่าสันได้สามตัวบ่พอ
อืมสามตัวเลยเนาะ
สามตัว
เลขออก
โอ
เนี่ย
บนนะเนี่ย
โอ
้
ฟันฟัน้ฟันฟันบน
เออ
โอ้ให้เก้าเอาให้หกเก้าห้า
เออ
แมน
อ่าตามที่จริงมันจะเป็นหกเก้าหกจังสิบ่
แมน
โอ
โอ้
้
ก็ยังก็ตัวไปน้ำอยู่
อ่า
เอ้ยไปทำอีก
เนี่ย
อ๋อ
ด้วย
เออ
พี่น้องเอ้ยบ่ได้แท้
เออ
เออฟังคักๆแล้วบัดนี้
เพิ่นก็เลยค่าใจ
ถึงบางอ้อแล้ว
เออ
อืม
ตามที่จริงมันสิเป็นหกเก้าหก
แมน
เออคู่คู่สิอยู่ไทย
อืม
มันสิเป็น
โอ้
คู่ขี้คู่
อ่า
เออ
เออคู่ขี่
อันนี้เพิ่นให้ไป
อ่า
คู่ขี้ขี้
โอ้
อ๋
อ่า
ย
อ
อ่า
ถึงบางอ้อแล้วคู่
จนใน
เออ
คู่ก็ขี่
โทษไล่ดักว่าถอไป
เออโทษน้ำบ้านโดดเนี่ยเนาะ
เออบ่ทันโดน ไปเฮ็ดอยู่ไปอยู่ไสบุ
เออ
พ่อเว้าแล้วรับโทรศัพท์บอกลืมเลยไหม
โอ้
เอ้
เอาก็เลยว่าเออ
ย
ยได้บ่ได้สามตัวแตก
พ่อบ่เป็นหยังดอกเขามีหกหกเก้าเก้าหกอยู่บางที่
อ่า
เออ
เออเอาอยู่ว่ามันมันมีหกเก้าเก้าหกก็ได้พอก็ว่าอยู่
บ่ได้แท้เพิ่นสามตัวแตก
เออ
เออ
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เพียงคนสามตัวแตก
เอาได้กี่แน่ก็เก้าหกกันแหละ
โอ้โทษโทษ
อ่า
ออกเก้าหก
โทษโทษอืม เอา
อืมเข้าใจ
เออ
บ่หักบ่ห่างกันสิ
แล้วบาดนี้
อ่า
เป็นสามตัวแตกคุณแล้ว
เอาอันนี้คือ อันเป็นงวดที่ผ่านมาครับพี่ผมที่จริงของพอเรื่องนี่หกเก้าหก
อืม อืม โอ้
เออ
ยเนาะ
อันหกเจ็ดหานี่ให้ถือโจ้เพิ่นว่าแต่ว่าอันหกเก้าหกหกเก้าหานี่ให้ผิดว่าซั่น
อ่า อ่า
มันเป็นอันหกเก้าหกว่าซั่นเออบ่เป็นหยังดอกพ่อว่าซั่นว่ามันมีเก้าหกอยู่ว่าซั่นของเฮาก็ได้
โทษน้ำกลนอยู่
เออ
อ่าโทษอะไรด่าอยู่ที่พ่อ
ครับผมอืม เออ
เออ
โอ
โอ้้
ยเสียดาย
บ้านฮอดหนองหานนะซ่อมเมืองโทษ
อ่า
ฮอดไสเนาะบ่อนไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านพ่อเพชรนี่บ่
น้ำกลน
อื
จักเดี๋ยว
อืม
ม
เออสิแม่นกินข้าวนั่นแหละเลยลืม
อืม
อืมอันมันเป็นหยังคือลืมไว้เถอะบุนี่
อืม
โอ้ย ของพอเรื่องเคยไปไปสิได้สามตัวได้ได้สองตัวหนึ่งบาทนี่โอ้เอาที่จริงเขาอยู่หกเก้าหกเด้อ
อ่า
FC ครับผม
อื
อื
ม
เอานี่ล่ะเพิ่นว่า
อ๋อ
มันแห่งมีบุญมีแต่กำบังเนาะอืม
อื ม
เอาบาดงวดนี่เอาไหม
เอาพี่น้อง
คักๆแล้วพองวดเนี่ย อืม
มาตามแนวทางพ่อเรืองพี่น้องเนาะ
อ่า
วางหันโค้งสุดท้ายว่าหกเก้าหกพี่น้องสามตัวแตก
อืม เออ สามตัวแตกเลย
อ้าตัว
อืม
อืม
บ่แม่นซื้อท้ายซ้ำแล้วของท้ายไปวันโดนนี่
เออ
โอ้ไรดากเลย
เออ
กระโทษน้ำนวลนี่น่ะ
เข้าเลย
โอ้
เออ
ยออกจากนี่พอได้อัน
เออ
อ๋อ
ล่อพอได้ลบซ้ำ
คือสิเลยบ้านน่ะซุ้มเสาไปบ้านยังฟ้องนี่ล่ะอืมไปนั่งกินเขาวอยู่หั่นละ
อ้าตัว ปะตัวปะตัวบ่บอกงูบอกพวกเลย
เออ ลืมยังวะ
โอ้ย
อืม
แม่นโทษน้ำกลนเพิ่นเหรอ
โอ้
อืม
ไปนั่งตัดผมอยู่
โอ้
อ่า
สมรอยอยู่
เออ เสริมรอยอยู่
โดนแตนตอดไป
เออแทนก่อน
สวมรอซะ
เลยหลงเลยบาดนี่
โอ้สมควรแล้ว
เออไป
เออ
พุ่มพุ่มเพิ่น
โอ้ ย
ลงโทษแล้ว
เออ
ตามที่จริงหกเก้าหกพี่น้อง
เออ เออให้ถือกแล้ว
น่ะ
เออ
ย่างก็ไปหาแปลนก็ใส่เอาซะเหมือน
เออ
อืม
โอ้อืมอ่าบาดนี้งวดวันที่หนึ่ง
อ่า
พฤศจิกา
เออมาแล้วมาแล้วมา
อ่า
ครับอืมอืมนำ
นํแล้ว
ตามต่อพอเรื่องพี่น้อง
เอฟให้ FC แล้ว ครับผม
ไอ้มีโชคก็พอเรื่องเด้อวันที่หนึ่งนี่
อืม อ่า
เออบ่เป็นหยังหรอกกันบ่เรื่องว่าซั่นเดี๋ยวอั่นสิมาหาอีกอยู่หรอก
อืม
เออ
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 สิว่า
เฮาค่อยมาเอาโค้งสุดท้ายว่าซั่นว่า
เออ
โอ้
เออ
อ่า
ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮียสามตัวแตกเสีย
เออ เออ
เจอเตียนแล้วเป็นแนวใหม่เลย
โอ้โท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 
เออลืมฮอดโค้งสุดท้ายเลยไหม
เนี่ย
ตัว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 คืดอยู่เป็นเว้าอีหยัง
เออ
เว้าอีหยังว่าซั่นแรกๆมันจะของลืมมันนี่
โอ้
โอ
ย
เอาอืม
้
เอา
โหพี่น้องเย็น
ครับผม
สื่อสารกันผิดพลาดพี่น้อง
เย็น
เออ
อืม
มันเป็นตัวคั่น
อืม
ครับคำมันสิได้
อืม
คนมาโน้มนู่นนี่
เออ
อ่า
ตึงตึงนั่นน่ะ
โอ้ มันมาทีมันเย็นเนี่ยพอเออมันเย็นเย็นจังซี่ละอืม
ถือว่าแม่นนะพอเนาะ
โอ้แม่นแล้วเนาะ
ถือว่าแม่นถือว่า โอ
เออ
เพิ่นให้บุญพร้อม
้ อืม
สามตัวเนาะบนแล้ว
อืม
ให้สามตัวบน
อืม
อ่า
เออ
ล่างให้หางเดียวคือเก้าสาม
อ่า
อืม
อืมอืมแมนแมนอืม
อ่างวดที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้น
นะ
ครับผมอืมอ่า
แหละพี่น้อง อืม
มาบัดนี้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
อ่ะ
อ่าปูคนมาบอก เราบดไปพอเรื่อง
บอกมือ
ฮะ
บอกแล้ว
โอ้
เอ้า มาบอกแล้ว
อืม
บอกตบ
งวดไม่นี่มาบอกแล้ว
เออแต่ก็ให้ไปพิจารณาเบิ่งอยู่แต่
อ่าอ่า
โอ้
คงสุดท้ายยังมาเอาไหม
อ่าจังมาย้ำ
ต้อง อย่าลืมบัดนี้โค้งสุดท้าย
เออ
อ้าวเตือนกันเด้อบันเด้อไปกันได
เอาพี่น้อง
เอาดูดู
หกเก้าหกสามตัวแตกงวดที่ผ่านมา
มากเลยอืม
อืม
ฝัน
ฝันคือเก่าคือตะกี้
ฝันอีกแล้ว
เออว่าจังไหนพอว่าจังไหน
ฝันคืองวด ไปเมืองนอกเพิ่นมาบอกกันให้โทรเขียนให้นะ
เออ
อ๋อ
เขียนอันศูนย์สามหนึ่ง
อือ
มันออกสามหนึ่งนะงวดนั้น้
โอ
บางสองสามงวดขึ้นหลัง
เขียนรหัสให้
แอน
เออ
อืม
งวดนี้ก็
เออ
บอกคือเก่า
โอ้
บอกว่า ท่านที่เอ่อโทรเมียบ้านน่ะ
อ่ะ
อืม
ให้กด
อืม
ศูนย์หนึ่งสองหกหกกันได้ว่าสั่นหรือกดศูนย์หนึ่งสามหกหกกันได้ว่าสั่น
ว่าโทษหกตัวตัวนี้
โอ
ศูนย์ห้นึ่งสองหกหก
อืม
หกตัวเลย
อืม
ศูนย์หนึ่งสองหกหกห้า
หกตัวที่นับมึง หกห้าวะห้าตัว
ห้าตัว
อ่าศูนย์หนึ่งสองหกหก
ปาดโทษ
อ่ากับศูนย์หนึ่งยังก็พอ
ศูนย์หนึ่งสามหกหกกันได้
โอ
ศูนย์หนึ่งสองกับสองศูนย์หนึ่งสาม
้
เออ
ศูนย์หนึ่งสามหกหก
อืม โทษไหนกันได้
อืม
โทรเบอร์ไหนก็ได้
แม่น
โอ
ปาดโทร
ศูนย์ห้นึ่งสองหกหก
อ่า
กับศูนย์หนึ่งสามหกหกโทษอันอันใดกันได้
อืม
ติดต่อได้คือเก่า
เออ
แม่น
ปาดโทรอ
อืมื
มอ่า
เพื่อนบ้าน
มันไปใส่ตัวหนึ่งฮึ
เฮ้
มันไปใส่ตัวหนึ่งฮึ
อืม
อ่ะโอ้โทษโทษ
คือเสือร่อนที่หนึ่งบ่
เออ
โอ้สามตัวแตกกับเสือร่อนที่หนึ่ง
สะโอ้ยเสียวสะเสียวน้องทีหนึ่งนี่งวดนี่
คิดว่า
คิดว่า
ถ้าแม่นนี่
อ่า
อ่ะ
ตัวสามตัวศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามมันสิเป็นบนหกหกยันเป็นล่าง
โอ้
โอ้เพิ่นคิดว่า
แม่นอีหลีหาตัวเนาะ
อ่า
อืม
โอ้โอ้แม่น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 
เอาง่ายๆเฮาก็ตัดศูนย์หนึ่งสองจังสิบ่พ่อ
เออ เออ
ศูนย์หนึ่งสามจังสิบ่ชุดบน
ศูนย์หนึ่งสอง
อ่า
อืม แต่ว่าหกหกนี่เม็ดเดียว
แม่น
โอ้
อืม
ส่วนมากเบิ่นมันมากมาล่างบ่
อ่า ศูนย์หนึ่งสามแต่ว่าศูนย์หนึ่งสามนี่ ตัวใดก็ได้แมันวะ
แม่น
นั่น
ศูนย์หนึ่งสามหกหก
อ่า
โทรเบอร์นะกัน
เออ
นะฮัทอิหยังกันได้แม่น
โอ้จังได๋ก็ติด
อืม
เป็นวางสันเนี่ย
อืม
โอ้พ่อจำได้ทั้งห้าตัวพุ่นน่ะ
ทำได้เนี่ย
อืม
อืมมีอ่ะมีสามตัวบนสองตัวล่างอีดีอ่ะ
งวดก้อนหัน
อ่า
โอ้
เอียงหกหกเจ็ดหากับ
อืม
กับหกโอ้เออแม่นหกเก้าห้าแม่นบ่
เออ
มันเป็นหกตัว
อืม
บัดนี้มาเบื้องแล้วเอ้ามันบ่แม่นตัวนี้ว่าซะ
เออ
อืม
อันเขียนไว้นะ
อ่า
เออ
เอาเดี๋ยวจังว่าโทษนำเพิ่นตัว
อ
อืม
บัดเพิ่นเมียเราไปเบิ่งสมุดมันมันเป็น
ืม อ๋อ
หกเก้าหกซะ
โอ
อืม้ไปเจอแตนเพิ่นก็เลยไปอาดลาด
เออ
อืมโทษนำอยู่
โทรน้ำอยู่พอเลี้ยงโทรน้ำอีดีอยู่ อืม
เอ้าหกหกกับสิตัวเก้าตัวนี้
ตัวเขาเนี่ย
หกเก้าหกไหมพ่องวด
อืม
อื
ที่แล้วไหม
ม
เอาเอาแตะเก้าไปบ่มันสิย่างยับมาใส่กัน
จักเดี๋ยวมันจัง
โอ้ย
คัน
อืมเพิ่นให้สุด
ซั่นเนาะเฮาก็
คันได้บ้านจังซี่ติ
มันได้มาจังซี่
เอ้า
ได้
พี่น้อง
มันเป็นมันเป็นได้สองอัน
มาจังซี่
อืม
เนาะเฮา
เพิ่น
อื
กะ
จำได้เบิดสุดตัวละ
นี่เดี๋ยวมันกับตัวเก่าดินี่
ม
อืม
หืม
เป็นเลขตัวเก่า
อืม
อ่า
ตัวนี้เลขตัวเก่าเออกันกันกัน
อืมเอากัน กัน
อืม
โทรเบอร์ไหนก็ติดก็ได้ติดต่อได้
แม่น แม่นโทรมื้อไหนก็ได้ว่าซั่น
อ
ระหืว่าง
ม
เออ
01266กับ01366 นี่ว่าซั่น
โอ้
โทรเบอร์ไหนก็ได้
อืมเพิ่นสิให้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ลักษณะนี้เคยฝันอยู่เป็นพอ
ได้ฝันงวดนั้นมาให้ตัวเดียวคือบ่บ่บอกว่าหกหกนี่งวดก่อน
อ่า
ค่ะ
บอกแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม
อ่า
อืม
งวดนั้นออกสามหนึ่ง
โอ
เออ้
อ่า
ออกสามหนึ่งงวดเนี่ย
โอ
อืม
้
อันนี้คือการคัดว่ามักหนึ่งสามกับสามหนึ่งคือเขา
อื
อ่า
ม
ก็มีติ
หนึ่งสามมันออกยากอยู่
ก็มี เออ
อ
อืม
แต่แม่นแม่นสามหนึ่งไปเถอะ
ืม
เออ
หนึ่งสามมันมาอ่ะ
แต่ว่าศูนย์หนึ่งสองนี่
เออ กับศูนย์หนึ่งนี่ได้อยู่
เออ
อืม
ศูนย์หนึ่ง
อืม
กับสามหนึ่งไป
เออ
สิบสองกันได้เนี่ย
ได้สิบสองนี่ มันเคยออกได้ศูนย์หนึ่งสองนี่
อืม เออ
สามตัวเต็มเต็มเต็มเลยเนี่ย
งาน
อืม
หกหกนี่ เอา
อืม
แตะเกาคือบ่บอกหกหก
อืม
อืม
อ่ะ
ว่าซั่นบอกคือบอกแต่อัน
อื
เออ
ม
รหัสทั้งหน้า
มันเป็นตัวกลับก็ได้เก้าหกก็ได้ เออหกเก้าก็ได้
อืม
จะจะเก้าหกเป็นหกเก้าก็ได้
อืม
เอาก็ตัวเดียวเอาตัวเก่าคนตัว
มัน มันก็ตัวเก้าอันเนี่ย
อืม
โอ้ยบ่จักว่าน้ำ
เออ
โทร
มือเบิด
เออ
เบอร์ไหนก็ได้
โทรบ่ได้ก็ไปไปโทรแบบได้ก็โทร
เออ
FC คือนี่หนีเบิ่งส่งนี่
อ่า
เออ
อืม
นี่หนีเลย โทรแบบได้ก็ได้เนาะ
อืมตัวแบบได้ก็ได้ไหมเออ
อื
อืม
ม อืมอ้าวพอคือว่าตัวไหนก็พอ
นะ
จะเป็นสองตัวสามตัวตัวไหนก็
มันก็สิแม่นหกหกล่างตัว
เออ
หืม
เอิ้นเพิ่นว่าจังซั่น
อืม
เจ้
เพิ่นคิดว่า
ถ้าเป็นหกหกน่าจะมาล่าง
แม่น
อ่ะ
เมื่อกี้นี่ก็เป็นบนเด้
เออ
หกเก้าเก้าหกคน
อันสามตัวดีเลยพอ
สามตัวนี่ก็
นี่บอก
สิเป็นบน
มันเป็นบนสามตัว
อ
ซั่นแม่นื
ม
เออ
ศูนย์หนึ่งสองนี่
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามนี่แหละอ่า
โอ้อืม อืมโอ้มันจะมาลักษณะนี้โอ้
อืม
ได้หกตัวเลยเจ้
เออมันไปใส่คือขาดตัวหนึ่งวันนี้แหละ
อ่า
เออเอาคนให้สามตัวบนสองตัวล่างก็เอาละเนาะเออ
อ่า โอ้
เอาตัวมันซ้ำนี่กับแก่นนั่นละกันมันมันมาทั้งสามตัวบนนะก็ได้
อืม อื
อืม
ม
ถ้าขึ้นมักน้ำก็ขึ้นมักน้ำศูนย์หนึ่งสองนี่ละ
สองหกหกเป็นซั่นบ่
อืม
เออสองหกหกก็ได้
อื
อืม
ม
สองหกหก
ง่ายๆเจ้
ง่ายๆสามหกหกมุ่นนั่น
บ่ต้องกลับพร้อมนะพี่น้องเอ้ย
เออ เมียนนี่ดีอืมอืมหาไปโหลดเพิ่นว่า
อืม อ๋อ
ครับผม
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ครับ
อื
สุขๆมันๆครับผม
ม